สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆก็อย่างที่พี่ๆสมาชิกขอมานะครับว่าทำไมต้องมีเลขวิ่งเลขรูดนะครับวันนี้ผมก็ ก็งวดล่าสุดเนาะผมจัดให้นะครับก็คือเม็ดเดียวไปเลยเนาะก็รูดเม็ดเดียวนะครับก็คือ พี่ๆขอมานะครับเนาะตามใจพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะให้เยอะก็เดี๋ยวพี่ๆก็จะว่านะครับบางท่านก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็อาจจะชอบเลขวิ่งนะครับท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายนะครับเนาะก็คือสูตรเม็ดเดียวผมจะให้รูดเม็ดเดียวนะครับท่านใดชื่นชอบก็เอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับผมอย่างงวดล่าสุดนะครับของเรามาแค่สายรูดสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับตัวเจาะไม่มานะครับ ตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆในงวดที่แล้ว ผมให้วิ่ง รูดไปที่สองนะครับ ตัวเจาะผมให้สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ เนี่ยนะครับผลที่ออกห้า สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่นะครับห้า สี่เลขล่างชุดหกตัวสอง ศูนย์เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวศูนย์ สาม สี่นะครับ ของเรามาแค่สายรูดนะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่สอง ศูนย์ถ้าเกิดใครรูดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับพี่ๆสายเจาะด้วยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับเนาะกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับนะครับในงวดนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับพี่ๆก็ฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้นะครับสายสายวิ่งรูดเนาะเม็ดเดียวที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ ในงวดนี้ผมให้วิ่งนะครับ ก็ในใจก็มีสองตัวนะครับพี่ๆในใจก็มีสองตัวแต่ว่า พี่ๆขอมาตัวเดียวเนาะก็ให้ไปตัวเดียวเลยนะครับเนาะก็เลือกเอาตัวเด่นนะครับ วิ่งรูดนะครับพี่ๆในงวดนี้ผมให้ ผมให้วิ่งรูดไปที่เลขเก้านะครับในงวดนี้นะครับ ก็ตามสูตรคำนวณนะครับ ให้ไปที่เลขเก้านะครับผม นี่เลย สายวิ่งสายรูดนะครับ เรามาดูตัวเจาะนะครับพี่ๆ เรามาดูตัวเจาะกันนะครับ ตัวเจาะ ตัวเจาะนี้ผมให้ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสอง นะครับ แล้วก็ เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับผม ห้าคู่นะครับพี่ ห้าคู่นะครับที่ผม คัดมานะครับสลับตัวเด่นเนาะ วิ่งลูดที่เก้านะครับพี่ห้าคู่ตัวเด่นเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับนะครับผม สำหรับเลขสามตัว สามตัวผมจะให้ไปสองชุดนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ สามเก้าศูนย์ สามเก้าสาม นะครับผม สามเก้าศูนย์ แล้วก็สามเก้าสาม นะครับ นี่เลย เด่นสุดก็จะเป็นในสามเก้าศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับเน้นให้สามคู่เนาะแต่ว่าเจาะให้ห้าคู่นะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับวิ่งรุ่นที่เก้านะครับเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือท่านใดยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับผมวันนี้ก็ในงวดนี้เนาะในงวดก่อนก็พี่ๆขอแนวทางเลขธูปมาก็ผมจุดให้นะครับแต่ว่าไม่เข้านะครับในงวดที่แล้วในงวดนี้ก็จะจุดให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดจะเอาแนวทางเลขธูปไปเสี่ยงโชคในรอบอื่นๆก็ ก็ขอให้มีโชคเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมหรือว่ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ